นะจ๊ะทุกคน ไม่ใช่หมูแดดเดียวนะหมูพัดลม <laughs> เราทำไม่ปรึกษากรมอุตุเลยต้องตากพัดลมค่ะ จะแยกทอดนะเพราะว่ามันมันเป็นเนื้อสันกับสามชั้น เดี๋ยววันนี้จะไปรถเขา ทอดไปเผื่อ พี่สลากับป๋าก็ด้วยป๋าก็ชอบกิน ลงกระทะแป๊บเดียวค่ะนี่ขนาดหมูพัดลมนะเนี่ยถ้าหมูแดดเดียวจะเหลืองเร็วกว่านี้ <laughs> พลิกไปเรื่อยๆค่ะเพราะว่าสีมันจะได้สวย เราไปแช่ไว้บางทีสีมันไม่สวยมาก ทำแบบนี้มันก็จะได้มันจะใช้เวลานิดนึงแต่ว่าสีออกมาจะสวยมากจะสม่ำเสมอ เอ๊ะเดี๋ยวมาดูต่อ เหลืองไวสีสวยค่ะ เดี๋ยวเคี่ยว ให้น้ำมันมันออกอีกนิดนึงมันเป็นสามชั้น กำลังให้แม่บ้านวิ่งไปซื้อข้าวเหนียว วันนี้จะกินข้าวไปจากบ้านเลย สักสิบโมงมีเวลาอยู่ ได้เลยนะคะเดี๋ยวขึ้นเลย แห้งมากก็เดี๋ยวที่แข็ง เนื้อที่แข็ง ใจก็อยากให้มันออกมากกว่านี้แต่จริงๆเนี่ยพักไว้พอมันเย็นเนี่ยเอามาลงกระทะอีกทีหนึ่งหนังจะฟูกรอบเลยนะ เหมือนเทคนิคเหมือน เหมือนการทำแคบหมูอะจ้ะ ฉันก็กะว่าจะทำอย่างนั้น ให้มันเย็นแป๊บนึงแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวทอดสันนั่นเสร็จแล้วก็ เอามาลงกระทะอีกทีนึง หนังมันจะฟูเลยนะ นี่เป็นเนื้อสันในค่ะ มันจะแบบเนื้อล้วนอย่างนี้ อันนี้ก็ไม่ต้องทอดนานค่ะ เนื้อสันค่ะ เหลืองแห้งมากไม่ได้ค่ะเดี๋ยวมันจะแข็ง เดี๋ยวจะขึ้นเลยเด้อ คนจ๋าเมื่อกี้ที่ฉันบอกว่าฉันเอาสามชั้นขึ้นมาใช่ไหมรอให้มันเย็นนิดนึงแล้วฉันก็แตกมัน เอาจะเอาลงอีกรอบหนึ่งแต่ว่าน้ำมันต้องร้อนๆเลยค่ะ แต่จริงๆมันก็ยังไม่ทันเย็นเท่าไรดอกแต่ว่าฉันรีบมีเวลาน้อยนะฉันจะลงอีกรอบหนึ่งเพื่อให้หนังมันกรอบ โอ้ หนังมันจะฟูขึ้นมานิดนึง แต่ที่จริงต้องรอให้มันเย็นเลยนะ เห็นไหมฮะเห็นไหม นี่คือเทคนิคการทำไอ้นี่ การทำแคบหมูแหละ เห็นไหมคะ เห็นไหม อืม โอเค โอเคสบายใจ โอเคขึ้นใหม่ เห็นไหมคะ อ๋อ เฮ็ดไปจ้ะ มันจะเที่ยวกระทะนี่นะคะ เดี๋ยวจะกินไม่ขม ใช่โอ เคเห็นไหมหนังมันฟู ยิ่งยิ่งถ้าพักไว้เย็นมากกว่านี้นะโลไปลงกระทะน้ำมันร้อนๆโอ้ มันจะพองมากเลยอ่ะ อันนี้ก็ช่วยให้หนังไม่เหนียว เหมือนคนทอดหน่อยนึงแหละ <laughs> คนทอดหนังเหนียวเอาเออ เดี๋ยวน้ำมันนี่เก็บไว้ใช้ได้อีกรอบนึง โอเคเดี๋ยวฉันจะกินข้าวเลยนะ ที่จะอาบน้ำไปทำงาน เดี๋ยวเดี๋ยวไปทำงาน โอ้ อีสายไปขี่นี่ก็เลย เสร็จเรียบร้อยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หมูพัดลมค่ะ <laughs> โอเค